ครับสวัสดีครับวันนี้ พามาชมหลังโรงกลั่น Esso นะครับหลังคลังน้ำมัน Esso นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทะเลนะครับเป็นทะเลเป็น ฝั่งนั้นก็จะเป็นแหลมฉบังนะครับเป็นชายหาด สุดทางรักนะครับเป็นซอยสุดทางรัก ก็จะเป็นท่าเรือนะครับ นี่ก็จะเป็น แหลมฉบัง ตรงนั้นก็จะเป็น ท่าเรือนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นท่าเรือตรง ท่อน้ำมันนะครับส่งใจ น้ำมันดิบนะครับน้ำมันดิบขึ้นฝั่งนะครับ น้ำมันดิบมาจาก น้ำมันดิบมาจาก มาจากเมืองนอกนะครับมาจากตะวันออกกลางนะครับ ก็ ลงจากเรือก็มาขึ้นตรงนี้นะครับมาโหลดตรงนี้นะครับ เรือขนส่งน้ำมันนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับ เมฆครึ้มดำนะครับ บรรยากาศก็ดีครับผม หาสถานที่ เที่ยวนะครับ สถานที่เที่ยว ห่างไกลโควิดนะครับไม่มีผู้คนมากมายนะครับ วันไหนว่างๆก็ มาได้นะครับ ขับรถวนมาตามเขานะครับเป็นทาง ทางลูกรังนะครับ อนุญาต ดับเครื่องรถแป๊บ ตอนนี้ ชาร์จแบตนะครับ พามาชมตรงมาดูว่าตรงนี้จะมีปลาขึ้นมาหรือเปล่านะครับ นี่จะเป็นเรือ เรือบรรทุกน้ำมันนะครับ เรือบรรทุกน้ำมัน ขึ้นมาเทียบชายฝั่งนะครับ เปิดหูเปิดตาครับผม ฝั่งโน้นก็จะเป็นชายหาดนะครับ เป็น พื้นทรายนะครับ มีหอยเยอะมาก ก็ผู้คนก็ไปหาหอยหา อะไรนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำจืดที่ปล่อยลงมาจาก ทางโรงกลั่นนะครับ ก็เป็นเขาบำบัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีปลา มีอะไรหรือเปล่า คลื่นทะเล น่าจะไม่มีปลาครับผม เพราะว่ามันเป็นน้ำจืดนะครับ น้ำจืดผสมมาผสมเป็น กับน้ำทะเลนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นน้ำกร่อยนะครับ คลื่นแรงมาก หินเยอะนะครับ เศษหินเศษ หินกับหอยกับอะไรเยอะมาก ตรงนี้ก็ไม่เหมาะแก่การเล่นน้ำนะครับ อันตรายนะครับ น้ำน่าจะลึกนะครับ คลื่นแรงครับ เป็นท่าเรือ แต่มาชมบรรยากาศมานั่งชิลๆได้ครับผม ท่าเรือ ท่าเรือเข้าฝั่งได้ ก็แสดงว่าน้ำลึกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อเก็บ อ่า เป็นถังเก็บก๊าซนะครับ เป็นก๊าซ น่าจะเป็นก๊าซ แอล พี จี นะครับ เป็นลูกบอล จากที่เมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่า น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณกี่โมงเนี่ย ประมาณสี่ห้าโมงนะครับ ก็ น้ำมาแล้วครับ เริ่มขึ้นแล้วครับ จากที่ผมนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ น้ำเริ่ม ขยับขยับขึ้น ขยับขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนก็ไม่มีน้ำนะครับ ก็ มาแล้วครับ เริ่มมาเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยครับ คลื่นก็เริ่มมาถี่ๆลมก็แรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ น้ำท่วมขึ้นมาเรื่อยๆครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ อ่า น้ำจะเริ่มไหลไหลไหลขึ้นมานะครับ นะครับเริ่มมาแล้วครับ เริ่มทะลักขึ้นมาครับเหมือนอ่า เหมือนอ่าตอนจะเกิดสึนามิก็เป็นแบบนี้ครับแต่จะมาเร็วกว่านี้นะครับ มาแล้วครับน้ำขึ้นแล้วครับ ทะเลหลังอ่าโรงกลั่น ไทยออยล์ Esso นะครับจะมี ท่อส่งน้ำมันดิบนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นแล้วครับมาแล้วครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ลมเริ่มแรงคลื่นเริ่มแรงครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายตรงนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอาก้อนหินตรงนี้ตั้งตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ก้อนหินตรงนี้ตั้งไว้นะครับ คลื่นแรงมากครับ คลื่นแรงมาก หลังโรงกลั่นนะครับ เมื่อกี้มาท่อตรงนี้ยัง ท่วมอยู่เลยนะครับ มาดูนะครับก้อนหินที่ปักไว้เมื่อกี้นี่ อ่า เลยขึ้นไปแล้วนะครับ น้ำเริ่มเลยเลยก้อนหินที่ ตอนนั้นปักไว้น้ำยังแห้งเลยนะ การน้ำขึ้นนะครับ เห็นได้ชัดมากเมื่อกี้ครับ ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่ม เลยขึ้นมานะครับ ท่วมแล้วครับ ท่วมแล้วครับ จากเมื่อกี้ อ่า น้ำเริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้ท่วมขึ้นมาแล้วครับ ก้อนหินที่ปักไว้นะครับ น้ำขึ้นจริงๆ ทุกจังหวะมันจะเป็น อ่า ข้างขึ้นข้างแรมนะครับ เหมือน ตามปฏิทินเลยนะครับ บางทีก็ขึ้นตอนเย็น บางทีก็ขึ้นตอนเช้านะครับ เลยขึ้นไปแล้วครับ ท่วมขึ้นเรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามจนจบนะครับ บรรยากาศตอนนี้ฝนกำลังปล่อยๆลงมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ